ดวงชะตาราศีพฤษภเกณฑ์ดวงชะตาของท่านในช่วงปลายเดือนตุลาในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญ ดวงชะตาท่านอยู่ในช่วงรอยต่อของเดือนและอยู่ในช่วงปลายปี ดวงชะตาค่อนข้างที่จะมีความพิเศษเกิดขึ้น บางครั้งบางเวลา ดวงชะตาท่านจะขึ้นขึ้นลงลง นับแต่นี้เป็นต้นไป ขอให้ท่านก้าวเดินอย่างไม่ประมาท ก้าวเดินอย่างรอบคอบ ใช้ชีวิตประจำวันนั้นอย่างมีสติ สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกๆท่านนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกันนั้น การทำนายการพยากรณ์นั้นเป็นการบอกเป็นการเตือน ให้ท่านใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ให้ท่านใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง ทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ สวัสดีชาวราศีพฤษภนะครับ ในช่วงนี้ก็ถือว่าเข้าสู่ช่วงปลายเดือนตุลา และที่สำคัญในช่วงนี้ถือว่าเป็นรอยต่อของเดือน ชาวราศีพฤษภขอให้ท่านระมัดระวังให้ความสำคัญ ตัวท่านนั้นควรที่จะรัดกุมเรื่องค่าใช้จ่ายในส่วนต่างๆ ถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาชาวราศีพฤษภจะมีการเงินที่ถือว่าดีขึ้นเรื่อยๆ การเงินของท่านนั้นฟื้นตัวขึ้นมาจากในช่วงก่อนหน้านี้มากพอสมควร แต่ชาวราศีพฤษภท่านต้องระวังและอย่าลืมว่า ตัวท่านนั้นส่วนใหญ่แล้วเป็นผู้นำครอบครัว คนในครอบครัวนั้นฝากชีวิตไว้กับท่านซะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งนั่นชาวราศีพฤษภตัวท่านนั้นต้องมีความพยายามความมานะ เรียกได้ว่าท่านจะต้องเหนื่อยกว่าคนคนอื่น เรียกได้ว่าท่านจะต้องเหนื่อยกว่าคนอื่น และตัวท่านนั้นควรที่จะมีสติรอบคอบอยู่ตลอดเวลา ท่านต้องให้ความสำคัญระวังการคึกคะนองจากการลื่นเลงแบบขาดสติ ระวังค่าใช้จ่ายต่างๆจะเกิดขึ้นแบบที่ท่านนั้นไม่รู้เนื้อรู้ตัว อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นกัน ระวังตัวท่านนั้นจะลุ่มหลงมัวเมาอะไรสักสิ่งสักอย่าง จนทำให้ท่านนั้นต้องมีค่าใช้จ่าย หรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะกลายเป็นเจ้าบุญทุ่ม ท่านจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นค่อนข้างมากนับแต่นี้ไป ขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้ ชาวราศีพฤษภค่อนข้างที่จะเป็นคนใจใหญ่ หากตัวท่านรู้สึกพอใจอะไรสักอย่าง รู้สึกมีความสุข ท่านก็พร้อมที่จะจ่ายพร้อมที่จะเปย์แบบไม่ยั้งคิดได้เช่นกัน สิ่งที่น่าห่วงสิ่งที่น่ากังวลในช่วงปลายเดือนนั้นก็ขอให้ท่านระมัดระวังการเงิน มีเกณฑ์ที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเงินที่จะเกิดติดขัดในอนาคตได้ ชาวราศีพฤษภต้องระวังเรื่องการที่ตัวท่านนั้นเป็นคนที่เกรงใจคน ไม่ว่าจะทำข้อตกลงต่างๆ ชาวราศีพฤษภค่อนข้างที่จะเสียเปรียบอยู่บ่อยครั้ง ก็ขอแนะนำให้ตัวท่านนั้น เห็นแก่ประโยชน์ของตัวท่านเองเป็นหลัก ตัวท่านนั้นอย่ายอมเสียเปรียบคนอื่นทุกครั้งไป ก็ขอให้ท่านนึกถึงตัวเองนึกถึงคนในครอบครัว ควรที่จะรักษาผลประโยชน์เอาไว้บ้าง ภาพรวมการเงินของชาวราศีพฤษภในช่วงก่อนที่จะสิ้นเดือนตุลาคมนั้น ชาวราศีพฤษภขอให้ท่านฉุกคิดระมัดระวังเรื่องการตัดสินใจแบบฉับไววู่วาม ตัดสินใจแบบกระทันหันทันด่วน สิ่งนี้ท่านต้องคำนึงนึกให้ดี ระมัดระวัง ชาวราศีพฤษภท่านอาจจะเสียเปรียบในด้านผลประโยชน์หรือเสียเปรียบในด้านการเงินได้ ตัวของท่านนั้นชาวราศีพฤษภเป็นคนที่สงสารคน เป็นคนที่ใครๆก็พร้อมที่จะเข้ามาพึ่งใบบุญ นั่นจึงทำให้ข้อนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ท่านควรจะระวัง การที่ท่านนั้นช่วยเหลือคนอื่น ช่วยเหลือคนใกล้ชิดจนมากเกินไป นี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นต้องแบกรับความเสี่ยงเอาไว้เสียเอง ระวังให้ดีเรื่องการค้ำประกัน การออกรับการออกตัวแทนบุคคลอื่นๆ ในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์สูงที่ท่านจะต้องเอามือก่ายหน้าผาก มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะโดนหลอกลวง จะโดนต้มตุ๋น โดนโกง หรือตัวท่านนั้นอาจจะพบเจอกับคนที่คำพูดไม่เป็นคำพูดนัดไม่เป็นนัด บอกจะคืนถึงเวลาก็ไม่คืน นั่นก็จะทำให้ท่านนั้นกลุ้มอกกลุ้มใจ ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภระวังข้อนี้เอาไว้ มิเช่นนั้นเงินในกระเป๋าของท่านจะปลิวออกมาอย่างง่ายดาย และโอกาสที่ท่านจะได้คืนจะได้กลับมานั้น ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะยากมากเลยทีเดียว ในส่วนของการงานของชาวราศีพฤษภในช่วงปลายเดือนตุลาคม งานของท่านในช่วงนี้ ชาวราศีพฤษภต้องบอกว่างานของท่านนั้นค่อนข้างที่จะเต็มไม้เต็มมือเต็มโต๊ะ งานของท่านนั้นค่อนข้างที่จะเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ส่วนหนึ่งก็จะเป็นงานของตัวท่าน และอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นงานฝากงานขอแรง ชาวราศีพฤษภต้องจัดลำดับความสำคัญ จัดระยะเวลาการส่งของงานของท่านให้ดี ระวังการดีเลย์การเลื่อนจะเกิดขึ้น ซึ่งจะส่งผลกระทบต่องานของท่านค่อนข้างที่จะรุนแรง และหากชาวราศีพฤษภท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ค้า ก็ขอให้ท่านเน้นย้ำระมัดระวังการใช้จ่ายต่างๆ ในส่วนของร้านค้านั้น ค่าใช้จ่ายในส่วนที่ไม่เกี่ยวกับร้านค้า จุดนี้ขอให้ระวังจะหมุนเงินไม่ทัน พ่อค้าแม่ค้าในช่วงนี้ อาจจะมีลู่ทางในการย้ายร้านค้า หรือมีเกณฑ์ที่ตัวท่านนั้นจะเปลี่ยนที่อยู่ของร้าน หรือย้ายถิ่นฐานไปตั้งอยู่ในจุดใหม่ๆ ก็ถือว่าจะเป็นการตัดสินใจที่ดี มีเกณฑ์ที่ตัวท่านนั้นจะได้ไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิม และการงานของท่านในตอนนี้หากมีการทำสัญญามีข้อตกลงเกี่ยวกับผลประโยชน์ต่างๆ หรือแม้แต่เป็นการทำสัญญาที่ผูกมัดกับตัวท่านเอง ขอให้ท่านนั้นให้ความสำคัญตรวจสอบรายละเอียดให้ดี ระวังตัวท่านจะเสียเปรียบในข้อสัญญา ยังคงรวมไปถึง การตัดสินใจที่เร่งรีบรีบร้อน ท่านต้องระวังในจุดนี้ให้ดี ควรที่จะตรวจสอบทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ ระวังการที่ท่านนั้นเซ็นยินยอม เซ็นในข้อตกลงไปแล้ว การที่จะกลับมาแก้ไขนั้นค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยาก ก็ขอให้ท่านนั้นระมัดระวังให้ความสำคัญในจุดนี้เอาไว้ให้ดี และสำหรับด้านสุขภาพในช่วงปลายเดือนของชาวราศีพฤษภนั้น การเกิดอุบัติเหตุจากเรื่องเล็กๆน้อยๆนั้น หรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุจากการลื่นการล้มการกระแทกการใช้ชีวิตประจำวันนั้น ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดี ไม่ว่าตัวท่านนั้นจะออกกำลังกาย ไม่ว่าจะวิ่งจะเดิน ขอให้ท่านระวังการลื่นการล้ม การกระแทกนี้มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับตัวท่าน และยังคงรวมไปถึงของมีคมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมีดกรรไกร สิ่งของที่มีความคม มีความแหลม ขอให้ท่านให้ความสำคัญ ระมัดระวังมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้รับบาดเจ็บในช่วงปลายเดือนนี้ได้ ท่านอย่าประมาทจะทำอะไรก็ขอให้ใช้อุปกรณ์ safety ป้องกันอันตราย และไม่ควรที่จะประมาท สำหรับด้านความรักของชาวราศีพฤษภในช่วงปลายเดือน ชาวราศีพฤษภท่านใดที่โสดและกำลังมองหาคนรักคนถูกใจอยู่ ขอให้ชาวราศีพฤษภตัวท่านอย่ามองข้ามคนใกล้ตัวท่านเด็ดขาด บางทีความรักที่ท่านตามหาก็ไม่ได้อยู่ไกลเสมอไป ก็เปรียบเสมือนเส้นผมบังภูเขา ขอให้ท่านลองสังเกตดีๆลองเปิดใจ ชาวราศีพฤษภท่านก็จะพบกับรักที่ดีรอท่านอยู่ และสำหรับชาวราศีพฤษภท่านใดที่มีคู่ครองอยู่แล้วนั้น การที่ท่านจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็ขอให้หมั่นเติมความหวานเข้าไป เพื่อที่จะทำให้ชีวิตคู่ของท่านนั้นดูสดชื่นดูสดใส ก็เปรียบเสมือนกับเพิ่งพบรักกันใหม่ๆ หาเวลาอยู่ด้วยกันให้มาก ความรักของชาวราศีพฤษภนั้นเป็นรักที่ดีอยู่แล้ว และก็จะเป็นรักที่ยั่งยืนนานตลอดไป ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ชาวราศีพฤษภกำลังพบเจอกับความรักที่ถือว่าต่างคนต่างอุปถัมภ์ค้ำชูกัน ทำมาหากินก็จะไปในทิศทางที่ดี ก็ต้องบอกว่าท่านได้คู่ชีวิตที่ดีแล้วสำหรับชาวราศีพฤษภ สำหรับในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้ หรือในช่วงรอยต่อของเดือน หากชาวราศีพฤษภท่านใดที่ต้องการจะทำการเสริมดวงชะตา ท่านก็สามารถทำได้ด้วยตัวเอง สิ่งแรกที่ชาวราศีพฤษภควรจะทำนั่นก็คือ การที่ท่านนั้นสวดมนต์ไหว้พระให้เป็นประจำ และการสวดมนต์นั้นท่านควรที่จะแผ่เมตตา อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร ในทางความเชื่อนั้นจะเป็นการขอขมาอโหสิกรรมกับเจ้ากรรมนายเวร อะไรที่ติดขัดอะไรที่เป็นปัญหาก็จะบรรเทาทุเลาลง สิ่งที่สอง ชาวราศีพฤษภตัวท่านนั้นควรที่จะทำทาน ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยนกปล่อยปลาหน้าเขียง รวมไปถึงการให้อาหารสัตว์จรจัดต่างๆ ก็ถือว่าได้บุญได้กุศลเช่นเดียวกัน ซึ่งภาพรวมเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในช่วงปลายเดือนตุลาคมนั้น ก็มีทั้งเรื่องที่โดดเด่นไม่ว่าจะเป็นด้านการงานกับการเงิน และด้านร่างกายสุขภาพนั้น ขอให้ท่านระมัดระวังการเกิดอุบัติเหตุต่างๆ รวมไปถึงของมีคมก็ขอให้ท่านอย่าได้มองข้าม ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบนะครับ การทำนายการพยากรณ์ดวงชะตานั้น ไม่ใช่เจาะจงของคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นการพยากรณ์เป็นการทำนายแบบกว้างๆภาพรวม ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบครับ แล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ